กะทิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวคนมันส์พันธุ์อาสา วันนี้นะคะกัมพูจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาติดตามภารกิจเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวค่ะ เห็นน้องหมาแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าวันนี้ค่ะที่สัตวแพทยสภาเขามีสัตวแพทย์กว่า ห้าสิบ ชีวิต มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำหมันให้กับน้องหมาน้องแมวฟรี และตอนนี้นะคะ น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยก็มารอคิวกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ นี่อย่างสองตัวนี้เลยกะทิ กับน้ำตาล คุณแม่พามาเลย ขอทราบก่อนเลยว่าคุณแม่ทราบข่าวจากไหนคะ
จากเว็บไซต์
เว็บไซต์เราเข้าไป search ดูเองหรือว่ายังไงอะ
เอ่อ จริง ๆ มันเด้งขึ้นมาอะค่ะว่า ค่ะ
อ๋อ
พอเห็นปกติตามข่าวอยู่แล้ว เพราะว่าสนใจอยากจะทำหมันอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดีเนาะ เคยมาหรือเปล่าคะ หรือว่าเพิ่งพาเขามาครั้งแรก
ไม่เคยมาเลยค่ะ นี่ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย ดีไหมที่แบบเขามีแบบเปิดบริการให้แบบว่ามาทำหมันหมาแมวฟรีอย่างเงี้ย
ดีค่ะ
วันนั้นทักทายพี่หน่อยสิ
ยาออกฤทธิ์แล้ว
อ๋อเขาฉีด
ใช่
ทำทำเสร็จยัง
ยังค่ะ ยาเพิ่งฉีด
อ๋อเขาจะฉีดยา อุ้ย ยาเหมือนยาสลบอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้คือคุณหมอเขาฉีดยาให้โดนัทแล้ว เจ้าของบอกว่ายาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เริ่มสลึมสลือแล้ว ปกติโดนัทนี่ก็น่าจะ
Alert ค่ะ
alert อยู่นะคะ โอเค fighting โดนัท fighting fighting มันบิ๊กครับกลัวไหมเนี่ย กลัวไหม
ไม่ ไม่กลัวค่ะ
อันนี้คือรออะไรคะ
อ่า รอฉีดยา วางยาค่ะ แล้วก็ทำหมันต่อเลยค่ะ
อืม ทำหมันต่อเลย fighting ไหมครับ fighting นะ ว่าทำไมผอถึงลุกขึ้นมาทำโครงการให้กับน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เรา เราอยากจะมีบริการสาธารณะรับใช้ประชาชน
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราปล่อยให้หมาจรจัดแถว ๆ เนี้ยเยอะขึ้น แถวเนี้ยมีโรคพิษสุนัขบ้าระบาดมาก มันก็จะมีอันตราย แต่ถ้าเราจำกัดจำนวนประชากรเนี่ย ก็จะทำให้ไม่มีพาหะของโรคพิษสุนัขบ้า
วันนี้สัตวแพทย์ที่มาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ
มาประมาณกี่ท่านคะ
มาประมาณหกสิบท่านนะครับ
หกสิบท่านมาจากที่ไหนกันบ้างคะ
ก็มาจากทั้งในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็มีจากต่างจังหวัดด้วยนะครับเท่าที่เท่าที่ดูจากข้อมูลมามีทั้งบินมาจากทางเชียงใหม่
อืม โอ้
ทางภาคอีสานก็มีครับครับ
ค่ะก็คือเป็นคนที่เขาสมัครใจมาเองถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะมาที่จะมาผ่าตัดทำหมันน้องแล้วก็อยากจะมาเพิ่มทักษะในการอ่าผ่าตัด
ค่ะ
ให้กับตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ
อืม ค่ะมันก็เหมือนกับว่ามาแล้วเราก็ได้ skill เพิ่มขึ้นได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเรายังได้แบบว่าช่วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่แล้วครับ
น้องด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วการดำเนินงานนี้เราแบ่งเป็นยังไงบ้างถ้าแบบว่าสัตวแพทย์ก็เยอะเหมือนกันนะเกือบร้อยท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม การทำงานเนี่ยครับจะสังเกตว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ
นะครับในหนึ่งโต๊ะเนี่ยก็จะมี หลักๆเลยก็ต้องมีศัลยแพทย์ก็คือคนที่เป็นคนกุมชะตาน้องหมาน้องแมวที่อยู่ก็คือเป็นผู้ลงมือกรีดเปิดผ่าทำต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้คือท่านแรกคือผู้ช่วยนะครับก็คือเป็นสัตวแพทย์เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นหมอคนเขาก็จะเรียกว่าวิสัญญีแพทย์ก็คือเป็นคนที่วางยาสลบแล้วก็ฉีดยาแล้วคอยสังเกต
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ให้ยาเออ
น้องว่าน้องเนี่ยมี การหายใจไหมยังรู้สึกตัวไหมไม่ใช่ว่าผ่าผ่าตัดอยู่แล้วอ้าวน้องไปสวรรค์แล้วอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกดีมากครับเพราะว่าคือพูดตรงๆว่าช่วงนี้เราก็ประสบกับวิกฤตโควิดมาเนาะแต่ละบ้านเนี่ยก็ต้องมีการรัดเข็มขัดเรื่องค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งบางบ้านอ่ะ
อืม
น้องหมาน้องแมวเขาอาจจะถูกลดความสำคัญลงนะฮะการที่จะต้องพาน้องไปผ่าตัดทำหมันเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับการที่เราได้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ช่วยทำให้ประชาชนนะครับที่มีน้องหมาน้องแมวแล้วแบบไม่มีทุนทรัพย์ในการพาน้องไปผ่าตัดทำหมันเนี่ยก็จะได้มาใช้ที่นี่
อืม
หนึ่งก็คือเหมือนกับเป็นจิตอาสาที่เรามาช่วยทำหมันให้กับประชาชนด้วยครับแล้วก็เป็นการฝึก skill ของเราเองด้วยเหมือนกันครับผม
รู้สึกดีนะคะที่ได้มามีส่วนร่วมนะคะในการที่จะแบบเป็นจิตอาสานะคะช่วยทางด้านเนี้ยนะคะเพราะว่าเราจะได้เอาความรู้ความสามารถของเราอะค่ะมาทำการช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่เราสามารถช่วยได้ค่ะ
ที่มาก็ได้กลับไปสุขภาพโอเค กลับไปแล้วก็เจ้าของพอใจก็รู้สึกโอเคแล้วครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมอาสาดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับคนที่รักน้องหมาน้องแมวนะคะกับการทำหมันฟรีของเหล่าบรรดาจิตอาสาแล้วก็สัตวแพทย์อาสานะคะที่ได้พบกันในวันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมต่อไปคนมันพันอาสาของเราจะนำอะไรมาฝากนั้นต้องรอติดตามวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมว่ากดติดตามเพจคนมันพันอาสาด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย อาดา